ค่ะ สำหรับเรื่องของการออมเนี่ยนะคะในชีวิตของการทำงานซึ่ง ตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นข้าราชการนะคะดิฉันได้เงินเดือนน้อยนะคะแต่ว่าเราก็รู้ว่าเราจะต้องออมแม้ว่าเงินน้อยนะคะเราจะต้องระมัดระวังในชีวิตของการทำงานเพราะว่าเราต้องการที่จะ มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเกษียณเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยตัดสินใจที่เลือก เป็นสมาชิกของกบข.ตั้งแต่เริ่มต้นคือตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเงินที่เราส่งไปและรัฐสะสมเพิ่มให้เราด้วยเนี่ย เป็นจำนวนที่สูงขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าเงินเดือนน้อยแต่เราก็มีเงินของเราส่วนตัวที่เราจะใช้ได้ในตอนที่เกษียณนะคะเรื่องเงินออมเพิ่มเนี่ยถ้าเผื่อว่าพร้อมที่จะออมเพิ่มเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์มากขึ้นไปอีกยังได้สิทธิพิเศษในการที่จะเอาเงินออมเพิ่มเนี่ยไปลดภาษีได้อีกดิฉันก็ใกล้จะเกษียณเต็มทนแล้วก็เราต้องมาดูว่า ในตอนที่เราเกษียณเนี่ย เราจะได้บำนาญเท่าไหร่ นะคะและเราจะใช้เงินบำนาญตรงนั้นน่ะเพียงพอไหม นะคะกับการที่เราจะดำรงชีวิตให้เหมือนเดิมกับตอนที่ขณะที่เราทำงาน นะคะ ก็พบว่าเราก็ยังได้บำนาญนะคะบำนาญอาจจะน้อยลงกว่าที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกบข.แต่ว่าเราจะได้ เงินก้อนจากกบข.ที่ทำงานให้เรามาโดยตลอดนะคะสร้างผลประโยชน์ให้เราเนี่ยมากมายเรารู้สึก อุ่นใจและดีใจมากเลยนะคะดิฉันส่งมา ยี่สิบห้า ปีนะคะแล้วเราก็ดู ความเจริญเติบโตของการทำงานของกบข.และการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์ ในสภาวะการเงินต่างๆเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่ามีความมั่นคงความมั่นคงเนี่ยมากกว่าธนาคารอีกนะคะแล้วก็เงิน ที่จะเอาไปออกดอกผลเนี่ยก็สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ทางธนาคารจะให้เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ค่ะกบข.ได้สร้างความมั่นคงความรู้สึกอุ่นใจนะคะแล้วก็การดูแลข้าราชการในวัยเกษียณในเรื่องของการออมเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ของชีวิตการทำงานนะคะการทำงานที่ไม่มีการออมเลยมันเป็นการสูญเสียความมั่นคงในชีวิตในบั้นปลายนะคะ เวลาเราอายุมากเหมือนอย่างที่ดิฉันเป็นเนี่ยนะคะเราก็จะต้องเริ่มมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น จากการดูแลสุขภาพนะคะ รายได้ที่ลดน้อยลงก็เท่ากับว่าเราเนี่ยจะพบกับความกังวลนะคะเพราะฉะนั้นการออมที่สร้างความมั่นคงความสุขให้กับตนเองอันนี้ค่ะก็คือสิ่งที่จะฝากให้กับทุกคนจะต้องคิดถึงการออมดิฉันมีความมั่นใจนะคะว่ากบข.ทำงานได้ดีกว่าที่ดิฉันจะเอาเงินไปฝากไว้ในที่อื่นนะคะทั้งความมั่นคงทั้งผลประโยชน์ดิฉันภาคภูมิใจค่ะที่ดิฉันได้เลือกกบข.เป็นครั้งแรกตั้งแต่สร้างกบข.ขึ้นมานะคะไม่ผิดหวังเลยค่ะอยากจะให้เพื่อนข้าราชการเนี่ยนะคะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับดิฉันนะคะที่ได้ลงทุนกับกบข.